หาปาดงัวสองหาใหญ่ยุ่นปาดโตซาโพดพี่น้องงามงามตนโตเลี่ยมโตสุดยอดเลยน้ำไตงาม แม่สาวงามงามพี่น้องสองหาอยากเนาะ
สองหกสองหก
โอ้สองหกเนี่ยสองหกคนอยากได้สองหกด้วยพี่น้องแต่ว่าใหญ่ยาวงามท้ายสูงร้อยห้าสิบบวกพี่น้องพูดอ่ะงามอีหลีแม่สาวตัวนี้พี่น้องเนาะ อุ้ยได้มาแต่ใส่ใหญ่ยุ่น
โอ้ยกระทั่งบ้านกูละเนาะ
เนาะได้มาแต่ยโสเฮาปาดงัวงามยโสพี่น้องเพิ่นเอามาร้อยเอ็ดมื้อนี้ คือบ่เคยเห็นมาจักเทื่อ
บ่เคยมาในหกกับมามื้อนี้
บ่อีหลีบ่ <laughs> ห้อยบุญห้อยบุญห้อยยุ่นว่าแต่เคยมา
หัวตะออกจากถ้ำครับ
ว่าแต่ออกจากถ้ำเสือ
ขี่รถพาไฟแดงเลยมื้อนี้
โอ้ยอีหลีบ่ ฟาดฟาดสองหกเนาะยายยุ่นเนาะฟาดห้อยยุ่นเพิ่นได้มาเอาขออนุญาตเบอร์โทรสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมา สำรวจราคางัวมาเปิดราคางัวที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านน้องแก่ตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเนาะ มื้อนี้คือคักตาเช้าพี่น้องบ้านสว่างงัวงามสิพาพี่พาน้องออกชมงัว มีทุกสายพี่น้องตลาดนัดชมพูบุตรเพิ่นมีทุกสายสายเนื้อสายขุนสายงัวเลี้ยงล่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ เพิ่นซื้อกันไปเท่าใดเนาะผู้นี้ไล่ละเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปไปไป ไปไปพี่น้องไล่ละจังไดลูกนี่ โอ้ หมื่นกว่าบาทประมาณหมื่นกว่าบาทพี่น้องเนาะอ่ะเพิ่นได้ขายกันแน่เลยเด้พี่น้องอ่ะไปสิพายางเข้าไปทางในอันนี้อยู่นอกอยู่พี่น้อง สิพายางเข้าไปทางใน เบิ่งบรรยากาศข้างนอก อ่ะพาไปเบิ่งข้างในเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ยังบ่ทันแจ้งหูแจ้งตาหก นาหกโมงเช้ากว่าๆแล้วพี่น้องเนาะยังมืดอยู่นะพี่น้องเนาะ อ่ะบรรยากาศยามเช้าบ้านสว่างงามสิพาพี่พาน้องออกชม เพิ่นไต่ไฟซื้อกันอยู่แล้วพี่น้องเพราะว่าบ่ทันแจ้งหูแจ้งตาปานใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเพิ่นกำลัง ไต่ไฟซื้อกันซื้อขายกันคือคักตาเช้าพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศยามเช้ายามมืดพี่น้องพูดอ่ะ คือคักพี่น้องอุ้ยคือคัก อ่านี่เบิ่งบรรยากาศคือคักแฮง ไต่ไฟซื้อขายกันนะพี่น้องเนาะ งัวตลาดนัดชมพูบุตรมีทุกสายพี่น้องสายสวยงามเดี๋ยว ก็จะไป อีกทางหนึ่งพี่น้องมีโซนโซนงัวสวยงามอีกโซนหนึ่งโซนงัวเนื้อมีอีกโซนหนึ่ง งัวเลี้ยงมีอีกโซนหนึ่งพี่น้องเนาะหลายโซน อ่ารถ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 กำลังออกรถกำลังออก หลายเลยพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามเช้าคือคักเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สายเนื้อหลายหลายพี่น้องเนาะ ไปเบิ่ง ไต่ไฟซื้อกันขายกันพี่น้อง บุ้ยมาเบิ่งงัวตัวบักใหญ่พี่น้องตัวนี้เพิ่นสิเปิดเท่าใดเนาะนักษาเปิด สวัสดีครับเปิดจังไดครับตัวนี้
มาสามหมื่นสองครับ
เพิ่นท้องบ่
ต้องอยู่ครับ
ท้องเนาะสามหมื่นสองแม่
เอาแปดแปดศูนย์สองร้อยเอ็ด
ท้ายแม่คอก แม่สายพัฒนาตัวบักใหญ่พี่น้องท้ายสูงร้อยห้าสิบบวก
ครับเจ้าของรถทะเบียนแปดแปด
ใหญ่เด้อพี่น้องพุ่นอ่ะ
ศูนย์สองร้อยเอ็ด
สีแดงจึงคืงบ่มีแป้วมีแมง
เอาถ้าได้ยินประกาศแล้วก็ขยับรถจะเข้าได้เลย
เพิ่นเคยผ่านลูกหรือบ่ฮือ
มีลูกตัวหนึ่งครับ
ลูกตัวหนึงแหละเนาะลูกสองในท้องเนาะ
แมน
เพิ่นโค้มโตมาบ่ครับ
ครับก้มตัวครับ
โค้มโตมาเด้พี่น้องท้องแล้วสามสิบสองเปิดเปิดไปสามหมื่นสองพันพี่น้องตัวใหญ่โค้งสร้างใหญ่พี่น้องเนาะ อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่ห้าหนึ่ง
สี่ห้าหนึ่ง
สองหกสองห้าครับ
สองหกสองห้าพี่น้องงัวแม่บักใหญ่ท้องแล้ว สามสิบสองเปิดเปิดไว้เพิ่นเบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่นโค้งสร้างไปตาเอาไปเลี้ยงเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์อยู่เด้อพี่น้องพูดอ่ะโตบักใหญ่เลยพี่น้องพูดอ่ะ ท้องแล้วพี่น้องเพิ่นท้องแล้วฮะเบิ่งบ่ชัดปานใดก็ ยังมืดอยู่จักน้อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าพอเห็นล่างๆแล้วเนาะ พอเห็นขาวๆพี่น้องพูดอ่ะโตใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเนาะ โตใหญ่โตงามผ่านลูกแล้วลูกหนึ่งลูกสองเพิ่นให้ท้องพี่น้อง สามสิบสองผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้องโตใหญ่พอสมควร อ่ะ เนื้อหนังตนโตดีไปตามไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์เพิ่นอยู่พี่น้องเนาะ อ่ะ ขอบคุณหลายๆครับผมมันหมานครับผมขอบคุณหลายๆครับ อ่ะอย่างต่อเนาะพี่น้องเนาะโอ้จุ่มนี่งัว คืองัวซาโลเล่ลายพี่น้องซาโลเล่ลายบู๊ซาโลเล่แม่พันธุ์ซาโลเล่พี่น้องทางนี้ อ่ะเพิ่นผูกไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะสายซาโลเล่ อ่ะเพิ่นผูกไว้โอ้ สายซาโลเล่ มาเบิ่งงัวงาม <laughs> เอ้า พ่อยายยุ่นขึ้นมาไกลแท้
เอาเนี่ยนี่
<laughs> ยายยุ่นเปิดเปิดเท่าไหร่ยายยุ่น
ฮะ
เปิดเท่าไหร่
สองหมื่นกว่า
สองเท่าไหร่ฮะ
อยากสองห้า
สองหาปาดงัวสองหายายยุ่นปาดโตสร้างปวดพี่น้องงามงามตนโตเลี่ยมโตสุดยอดเลยน้ำไตงาม แม่สาวงามงามพี่น้องสองหาอยากเนาะ
สองหกสองหก
โอ้สองหกเนี่ยสองหกคนอยากได้สองหกด้วยพี่น้องแต่ว่าใหญ่ยาวงามท้ายสูงร้อยห้าสิบบวกพี่น้องพูดอ่ะงามอีหลีแม่สาวตัวนี้พี่น้องเนาะ
เออ
อุ้ยได้มาแต่ใส่ยายยุ่น
โอ้ยกระทั่งบ้านพุ่นละเนาะ
เนาะได้มาแต่ยโสเฮาปาดง่วงงามยโสพี่น้องเพิ่นเอามาร้อยเอ็ดมื้อนี้
แมน
คือบ่เคยเห็นมาจักเทื่อ
บ่เคยมาในหกกับมามื้อนี้
บ่อีหลีบ่ <laughs> ห้อยบุญห้อยบุญห้อยยุ่นว่าแต่เคยมาว่า
เออก็หัวตะออกจากถ้ำครับ
ว่าแต่ออกจากถ้ำเสือ
อาจารย์ ขี่รถพาไฟแดงเลยมื้อนี้
โอ้ยอีหลีบ่ <laughs> ฟาดฟาดสองหกเนาะยายยุ่นเนาะฟาดห้อยยุ่นเพิ่นได้มาเอาขออนุญาตเบอร์โทร
คือเดือดแต่ ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เก้าสามหก
เก้าสามหก
สองสามหกเจ็ด
สองสามหกเจ็ด มันแม่นเบอร์เก่าอยู่บ่
แม่นแม่นเบอร์เก่าละโอ้ยอย่าสิเบอร์เก่าไหลดีกระไดโอ้ย ก็เบอร์เก่าล่ะ
เบอร์ เบอร์เก่านั่นล่ะบ่มีเบอร์อื่นดอกเพิ่นว่าอุ้ยงามเด้ห้อยยุ่นงามอีหลีงัวตัวนี้แม่สาวตัวนี้ สองหก ปาดยังต่อรองได้จักหน่อยน้อยอยู่เนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่างามของเราได้สีเด้อพี่น้องสีงามงามบ่มีแป้วมีแมงแต่ว่าตนโตก็ดี เป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์สายพัฒนาได้พี่น้อง พร้อมผสมเนาะอยู่เนาะ
แม่นแม่น
พร้อมผสมพี่น้องงัวงามงามพี่น้องงัวเพิ่นราคาพอต่อรองเพิ่นพี่น้องโอ้ยสุดยอดสุดยอดเอามันมาเด้อขอบคุณหลายๆได้มาตัวเดียวบ่
จ้าจ้าจ้าขอบคุณมากขอบคุณมาก บ่ขายแล้วตัวนึง
โอ้ขายแล้วแต่ว่างัวงามเพิ่นอีหลีพุ่นเนาะพี่น้อง อืม พุ่นน่ะงามงัวงามเพิ่นพี่น้อง ต้นโตเหลี่ยมโตสุดยอดเลยพี่น้องพุ่นน่ะงามของเพิ่นอีหลี โอ้ย อ่ะโทรมาต่อรองกับยายยูนพี่น้องครับหอยยูนเพิ่นเพิ่นมาจากยโสธรมื้อแรกเพิ่นมา ได้งัวงามมามาขายถูกให้พ่อพี่น้องเกษตรกร เอาไปเลี้ยงพี่น้องงามของเพิ่นดีๆ ขออนุญาตครับเปิดจังไดลูกตัวนี้
หมื่นแปดพันห้าครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเฮ้ยมีแต่งัวถือตัวนั้นก็ถือตัวนี้ก็ถือพี่น้อง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบ่พอสองหมื่นงัวงามอยู่พี่น้องแม่สาวเนาะ แม่สาวอยู่สีแดงจึงคืงตนโตดีแต่ว่าสูงนี่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกน้ำไตกระชับดียาวเด้อพี่น้องยาวอาลาดนะ น้ำไตตนโตดีดีพี่น้องเนาะ หมื่นแปดพันห้าร้อยราคาเพิ่นเปิดไว้พี่น้องหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เก้าหกสี่
เก้าหกสี่
สี่หนึ่งสี่ห้าครับ
สี่หนึ่งสี่ห้าพี่น้องหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้งามงามพี่น้องยาวอาลาดเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์ได้เลยพี่น้องเนาะ งามของเพิ่นดีๆนะ มันหมานครับผมขอบคุณหลายๆได้มาตัวเดียวบ่ครับ
หกตัวครับ
โอ้ได้ได้ขายแน่แล้วบ่ งานกระแม่นบ่สองตัวนั่น
บ่ครับอยู่ทางพุ่น
โอ้อยู่ทางผุนเนาะอ่ะอ่ะขอบคุณหลายๆครับผม ทางต่อเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง เบิ่งงัวทางพี่พี่น้องเนาะ ห้อยเดชาได้มาบ่มื้อนี้ห้อยเดชาหรือมาหาซื้อทางหน้า เบิ่งพอเดชาต่องัว <laughs> กำลังเบิ่งงัวงาม
ยืนเบิ่งงัวอยู่ เนี่ย
บ่ได้มาบ่มื้อนี้
งัวเพิ่นบ่บ่ได้หยังมา
หัวตามาต่อนี่แหละเนาะ
เออ
โอ้แม่สาวงาม
เพิ่นขายแม่มันออกแล้วเหลือแต่ลูกมัน
โอ้แม่เพิ่นขายไปเท่าไหร่
แปดพันห้าไหมครับ
เออสองหมื่นแปดพันห้าร้อยเหลือลูกอยู่เท่าไหร่ก่อน
ที่เศร้าไปแล้วครับ
สองเท่าไหร่ฮึ
ที่สองสอง
สองสอง ห้อยเดชาให้สิบแปดบ่ <laughs>
บ่ทันให้ถามเพิ่นเบิ่งซื่อ
โอ้สองสองง่วงงามเด้ สีแดงคักเด้
สองหมื่น
เออ สองสองพี่น้องป้าดงัวงามแม่สาวหน่อยอันนั้นแม่เพิ่น ให้ลูกดีดีเนาะต้นโตดีดี ไปต่อไปเลี้ยงไปเอาเขาขอเขาฟาร์มพี่น้องเนาะสองสองเพิ่นเปิดไว้แม่สาวหน่อยได้ห้อยเดชากำลังมาเบิ่งอยู่ตัวนี้แม่นอยู่บ่ตัวนี้
บัวครับหูสันจำ
หูสันพร้อมเนาะต้นโตดี ถ้าเขาได้แต่งคือสิคักเนาะลูกลูกสายพัฒนาได้นี่ โอ้นี่งัวงามงัวงามพี่น้องต้นโตดีดี อ่ะ งามอีหลี เป็นตาแสบเลยครับ <laughs> แม่มาลิแม่ละแม่ลีจังหารได้มางัวงามเพิ่นของแม่มาลีได้เนาะเออของแม่มาลีจังหารเพิ่นได้งัวงามมาเพิ่นได้ขายไปแล้วแม่เหลือลูกอยู่ยี่สิบสองลูกงามเนาะจ่ายลูกงามงามพี่น้องเบิ่งต้นโต สุดยอดสุดยอดอ้าวตัวผู้ขายไปแล้วเท่าไหร่นั่น
อันพันหนึ่งสองหมื่น
สองหมื่นหนึ่งพันโอ้เนาะสองหมื่นหนึ่งพันอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรแม่มาลีขออนุญาตครับผมศูนย์เก้าสาม
สี่สามเก้า
สี่สามเก้า
ศูนย์ห้าสามหก
ศูนย์ห้าสามหกพี่น้องสองสองเพิ่นเปิดไว้แม่สาวเหลือตัวนี้ล่ะเพิ่นว่า แดงจึงคืงบ่มีบนแปวบนแมงพี่น้องไปตาไปเลี้ยงไปตาไปเขาคอเขาฟาร์มสุดยอดสุดยอดขอบคุณหลายๆมันครับผม ตัวนี้บ่แมนเนาะ ตัวนี้บ่แมนครับผม อ่ะ มันหมานเด้อครับผมมันหมานครับผมครับ อ่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายพี่น้องเนาะ งัวตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแก่ตลาดชมพูบุตรอันนี้โซนนอกเด้อพี่น้องเนาะโซนนอกอยู่บ่ได้ได้พาพี่พาน้องเขาโซนใน อ่าโซนในนี่ยังหลายพี่น้องพูดอะเบิ่งโซนอีกโซนหนึงพี่น้องมีหลายโซน ตลาดนัดชมพูบุตรเพิ่นมีหลายโซนพุ่นโซนหนึงใกล้ๆพุ่นพี่น้องเนาะ หลายงาน มาเบิ่งสวัสดีครับขออนุญาตครับผม
ครับ
แม่บ้านๆเฮาเปิดจังไดครับนี่
ไปครับ
เปิดจักบาท
เปิดมึงสามครับต่อเลย
หมื่นหยังก่อ
มึงสามพัน
ปาดพี่น้องหมื่นสามพัน
ต่อได้
ต่อรองได้อีกเพิ่นว่า
ฮะ
แม่บ้านๆเฮาเนาะต่อรองได้เนาะ
แมนครับ
ยังต่อรองได้อีกพี่น้องเนี่ย
ครับ
แม่แยกลูกเพิ่นแยกลูกไปพี่น้อง แยกลูกไปแล้วเนาะ
ครับ
แยกลูกไปแล้วอ่าไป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 
ต่อรองเลยครับต่อรองเลย
อ่าหมื่นสามยังต่อรองได้อีก
ครับห้องห้องซื้อหรอก
ห้องซื่อๆน้อยๆบ่แม่นบ่น้อยๆนี่
อันนี้มันมันอยากได้ตอนนั้นก็ตา
ซอเท่าใดก็ไล่ละจังใดก็
อ่ารายละแปดพันห้องไว้
โอ้พี่น้องไล่ละแปดพันต่อรองได้อีกตัวนั้นซาโลเล่เนาะ
ต่อได้ อ่า ซาโลเล่ครับ
ตัวนี้มันเล่โอ้พี่น้องมีตามงามเด้พี่น้องตัวนั้นตันขนาดเลย
ครับ อ่า
ไล่ละแปดพันนี่พี่น้องยังต่อรองได้อีกเด้นี่
ครับ
สองตัว อันนี้สายเนื้อสายขุนเอาไปต่อยอด รับประกันอย่างเดียวคือขาดรับประกันการขาดทุนเพิ่นว่าบ่มีขาดทุนราคาซ้ำนี่เนาะ
ครับครับ
รับประกันตัวนั้นสิบสามเนาะ
ครับ
เอาเบอร์เดียวกันน้ำกันเนาะ
ครับตัวแดงนะห้องไว้สิบหกนั่นท้องแหละ
เอาเบอร์เดียวกัน เอ้าโอ้นั่นกระเมียน
อ่าตัวนั้นตัวแดงนะครับท้องแล้วหกเดือนแล้ว
ท้องแล้ว โอ้พี่น้องเอาขออนุญาตก่อนเบอร์โทรก่อนจะสิไปไทย
อ่าศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
เจ็ดสี่หก
เจ็ดสี่หก
ครับ
ผู้ใดสนใจ
พ่อสาโรดพ่อสาโรด
พ่อสาโรจจาก
มาจากน่านฮะ
เนี่ย
น่านมาจากน่านมาบ่อยเนี่ย
จังหวัดน่าน
ผมติดตามประจำเลยนะสมหวังบ้านสมหวังมันบอก
โอ้บอกครับผม จากเหนือบ่
ครับ
โอ
โอ้ที่บ้านก็ติดตามทั้งครอบครัวเลย
้ยพี่น้อง โอ้ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆโอ้บอกครับผมผมมีญาติอยู่น่านเด้
ติดตามทั้งครอบครัวเลย
อยู่อ่าอำเภอเวียงสา
อ๋อ
เวียงสาเด้เนาะอำเภอเพิ่น
ผมสิเคยไปบ่อยนะก็สี่ห้าปีก่อนนะเชียงหวังนะไปประจำไปซื้อง่วงงามก็ไป
เออบ่ครับผม เออบ่ครับผม
ซื้อง่วงงามขึ้นเหนือ
เออเออเออ
บ้านก็อยู่เหนือ
เอออยู่เหนือเพิ่นอยู่เหนืออยู่น่าน
เอามาหลายตัวอยู่
ตัวละ แปดพัน
ครับ
โอ้ยพี่น้องเพิ่นมาซื้อมาขายเพิ่นมาจากเหนือสุดยอดสุดยอดตัวละแปดพันพี่น้องอ้าวตัวนั้นสิบหกเนาะ
ครับสิบหก
ท้องแล้วเด้เนี่ยพี่น้อง
ท้องหกเดือนละ
ท้องหกเดือนแล้วเอามาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นใหม่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
เจ็ดสี่หก
เจ็ดสี่หกพี่น้องผู้ใดสนใจ บ่ได้คู่นี่โคมนี่เพิ่นมีหลายโตโทรมาเบอร์นี้ได้เบิดเนาะ
ใจเบิดอะผมมา
เพิ่นพ่อสาโรด
มาพักอยู่สารคามนะ
พ่อ โอมาผักสารคาม ซื้อหยังก็ครับ
สารโรจน์ครับ
สาโรดเนาะสาโรดจากเวียงอ้อบ่แม่นจากน่านเนาะ จากน่านพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ครับครับ
นี่สิบหก ทองแล้วได้พี่น้องตัวนี้ งัวเพิ่นหนึ่งหมื่นหกพันทองแล้วเพิ่นว่าพี่น้องเป็นตาซื้อของเพิ่นเป็นตาเลี้ยงของเพิ่น อ่ะ ขอบคุณหลายๆครับผมมันหมานครับผมครับ อ้าวอ้าวระวัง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  <laughs> ถือว่ารถเพิ่นว่าละบ่ถืออ่าบ่ถือ
ว่าให้
เออ <laughs> งัวมานี่กันอ่ะ ผ่านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมายืนอยู่หม่องรถเขาเนาะพี่น้องเนาะรถเขาท่าอยู่นี่ อ่ะ เบิ่งพี่น้อง สิพยายามถ่ายให้ได้หลายที่สุดให้พี่น้องได้รับชมเนาะพี่น้องเนาะ ราคางัวงัว กำลังเอามาลงทาพี่น้องเนาะกำลังเอามาลงทา เดี๋ยวสิพายางไป เบิ่งทาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งงัวลงทาลงแล้วเพิ่นก็ได้ขายปั๊บโลดเด้อพี่น้องเนาะ ลงแล้วเพิ่นก็ได้ขายปั๊บโลด เพิ่นกำลังสิเอาไปลงทาพี่น้องเนาะ อ่ะพาไปยืนอยู่หม่องลงเนาะพี่น้องน้องหม่องลงเพิ่นเอางัวลงเนาะพี่น้องเนาะไปชม เบิ่งบรรยากาศไปนำพี่น้องเนาะ เปิดราคาให้พ่อพี่น้องได้รับชมนำพี่น้องนี่เพิ่นกำลังลงก็มีคนมาจ้องจากซื้อพี่น้อง แต่ราคาก็ยังน่าซื้ออยู่นะพี่น้องเนาะมื้อนี้ยังน่าซื้ออยู่น่าซื้อไปเลี้ยงผู้ใดเลี้ยงงัวใหม่ ราคาก็ยังพอเลี้ยงอยู่นะพี่น้องเนาะ อ่ะให้เบิ่งบรรยากาศมุมสูงพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพยายามหาสายหูให้ท่านณรงค์ มองหาอยู่พี่น้องเนาะสายหูให้ท่านณรงค์ บ่ทันเห็นเลย <laughs> ยังบ่ทันเห็นอยู่ ยังบ่ทันเห็นอยู่พี่น้องเนาะสายหู อ่ะ นี่ทาลงพี่น้องทาลงทาลงงัวเพิ่นเพิ่นก็สิถอยมาถอยมาถอยมาเพิ่นก็สิมาลงพี่น้องเนาะ ลงมาก็ได้ซื้อได้ขายกันโลดพี่น้องพุ่นน่ะ อ่ะผมมายืนอยู่ทาลงลงรถ อ่ะขยับให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะขยับให้เพิ่นซื้อลงรถ โอ้แม่ขาวนี่เท่าใดเนาะแม่ขาวๆพี่น้องเนาะ ตันขนาดเลยแม่ขาวๆพี่น้องเนาะ อ่ะพายางมาหม่องลง โซนนี้ปกติแล้วจะเป็นสายหูพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้สายหูบ่มีเนาะ สายหูบ่มีพี่น้องมื้อนี้สายหูบ่มี อ่ะ ยัง อ๋อ สวัสดีครับขออนุญาตสะดวกบ่น้อครับผมเปิดจังไหนครับตัวนี้
ว่าว่าเจ้าของเขาไปเอารถไปจอด
โอ้เพิ่นเอารถไปจอดอยู่เพิ่นถือไว้อ่ะขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะเพิ่นโซนนี้สายเนื้อสายงัวโค้ง เพิ่นอาจจะบ่สะดวกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอาจจะบ่สะดวกเดี๋ยว อ่ะย่างมาทางพี่เนาะย่างมาทางพี่
เออเออเออ
ขออนุญาตครับผม
ครับผม
แม่ลูกกันบ่ครับนี่
บ่ครับคนละตัว
โอ้บ่คนละตัวแม่นี่เปิดจังไหนครับ
สองหมื่นสามครับ
แม่สาวอยู่เด้เนาะ
ไปลูกหนึ่งแล้ว
โอ้ได้ลูกหนึ่งละสองหมื่นสามตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องสีสนิม สีออกอ่าเขาเอิ้นว่าสีกาบไรตัวนั้นเท่าไหร่แม่สาวน้อย
ตัวหมื่นสี่พันห้า
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแม่สาวน้อยพี่น้องอ่ะแม่สาวน้อยหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเป็นตาเลี้ยงอยู่
ครับผม
เพิ่นคือถอยไปไกล <laughs> เพิ่นย่าน
มันย่านเขาส้นมัน
เพิ่นย่านเขาส้นแม่นี่สาวสามเนาะ
ครับผม
สองสามเพิ่นมาจากไส
มาจากพนมไพรครับ
เอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
สี่สามเจ็ดสี่ครับ
สี่สามเจ็ดสี่พี่น้องอันนี้แม่แยกลูกมาแม่ลูกเดียว ยี่สิบสามเพิ่นอยากได้โครงสร้างที่ดีสีสนิมสีกาบไรพี่น้องเขาเอิ้นตัวนั้นสิบสี่เนาะ
แม่นครับ
สิบสี่แม่สาวเด้พี่น้องตัวนั้นแม่สาว นี่ หนึ่งหมื่นสี่พันได้พี่น้องตัวนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันบาทอ่ะ หัวงามเพิ่นพี่น้องไปต่อไปเลี้ยงแม่สาวอยู่ได้พี่น้องตัวนั้นแม่สาวอยู่ อ่ะ ขอบคุณหลายๆครับผมมันมานครับผม บักผู้น้อยเขาจักบาทเนาะ ผู้น้อยเขาจักบาทครับ
เงินหาพันหาไหมครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยตันสายตันพี่น้องตันชื่อลือเลยไปต่อไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ครับผม
บ่ครับผมมีหอดเบอร์โทร
โอ้เพิ่นเพิ่นบ่มีเบอร์โทรอ่ะมันมาเด้อครับผมขอบคุณหลายๆ สายเท่าพี่น้องโอ้ยงัวเท่าพี่น้องคือมางามแต่งัวเท่าแม่สาวหน่อยสายเท่า อ่ะแม่เพิ่นสงสัยแม่ลูกกันพี่น้องสายเท่าเด้อพี่น้องเด้อนี่ สายเท่าสวยๆพี่น้อง อ่ะ สวัสดีครับขออนุญาตแม่ลูกกันอยู่บ่ เอ้าคือสีคือกันเห็นเนาะแม่สาวเปิดจังได หมื่นสองพี่น้องงัวหมื่นสองนี่พี่น้องนี่แม่สาวโลนธรรมชาติพี่น้องหนึ่งหมื่นสองพันสายเท่าพี่น้องสีงามงามเขาเอิ้นสีหมอกหมอก แม่นั่นล่ะ สองหมื่นห้าพันเพิ่นทองบ่ฮือ บ่ทองเนาะสองหมื่นห้าพันสายเนื้อเนาะ โตโตสุดท้าย หมื่นเท่าไรก็ โอ้ย งัวหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเด้อพี่น้องตัวนั้น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยแยกลูกมาพี่น้อง แม่บักใหญ่พี่น้องโอ้ย อ่ะตัวนี้เป็นตาเลี้ยงพี่น้องตัวนี้แม่สาวเนาะเป็นตาเลี้ยงแห้งงามอ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์หนึ่งสามบ่
เจ็ดสามหกหนึ่ง
เจ็ดสามหกหนึ่งพี่น้องอู้นี่แม่สาวสายเท่างามสีหมอกหมอกงามอีหลีเปตาตอร่องเพิ่นเอามันหมานครับผมขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะบ้านสว่างเชิญงัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขาย งัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแกตลาดชมพู่บุตรจังหวัดร้อยเอ็ด คลิปนี้ เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวและควาย แฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงาม จงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ อ่ะร่ำรวยร่ำรวยกันสุขสุขคนพี่น้องเนาะ อ่ รักษาสุขภาพเนาะช่วงนี้อากาศสะบัดร้อนสะบัดหนาวเข้าเหินเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้รักษาสุขภาพกันสุขทุกคนก็แล้วกันขอให้ ร่ำรวยร่ำรวยละเนาะความหวังสูงสุดค้าขายเลี้ยงงัวก็ให้แพร่ให้พื้นให้มีกำไรทุกคู่ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ สวัสดีครับ